อยู่กับผมอีกเช่นเคย ไม่บอกชื่อ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในระบบเหมือนเดิม ที่ไม่เปลี่ยนเลย ไม่เปลี่ยนไปสักวันนั่นแหละ แต่ผมไม่ต้องแปลกใจ ของฟรี เยี่ยมเลย ไม่ต้องแปลกใจอยู่คนละแมป ขี้เกียจแมปนั้นขี้เกียจนั่นแหละ ก็นั่นแหละ ไม่ได้อัดนานก็ขี้เกียจ ไม่ได้ตัดต่อก็ขี้เกียจ นี้ไปโรงเรียน ก็เลยไม่ได้มาอัดเลย สักปี หนึ่งปีอัดหนึ่งคลิป เยี่ยมเลย เดี๋ยวดูซิจะเป็นอะไร โอ้ my god เกลือชิบหาย เกลือก็แย่แล้วกู
มาตามอย่าฟันคิวนะ
มึงก็บอกอยู่นั่นแหละแล้วมึงก็ฆ่ากู
ฟันไอ คน นางฟ้านางฟ้า ฟันนางฟ้าคิวก็จะไปเก็บ ไอเทมไอเทม
มันไม่มีหรอก มันไม่ drop ไม่
เอา
drop ด้วยซ้ำ
เอามาฆ่านางฟ้า
ดอกฟ้าอยู่นู่นดอกค่าตัวตนที่แท้จริง
ตั้งไม่ทำไม
ตัวตนที่แท้จริงมันอยู่ไหน
อะตามไมทำไมอัน ทำไมตัวนี้ถึงอยู่ในคุกล่ะคุกเนี้ย
ไม่รู้ อืมเสียดายแม่งไม่มีรถถังเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย กูเอามึงก่อนเลยแล้วกัน กูเอามึงก่อนเลยแล้วกัน ไปไหนวะ เยี่ยมแถวนี้ แตกหนึ่ง นางฟ้าแตก เหี้ย มึงจะยิงกูเหรอ ไปไหน ปล่อยระเบิดเวลา ตก ฮ่ายิงเขาไม่โดนหรอก
แม่ตอนหนู
สตันใครวะ
กูเจอใคร ใคร
ก็เก็บไปดิ
คิวเก็บแล้ว
ทำเราไว้พวกหนู หนูแฮมสเตอร์
ทำเวลคิวได้เท่าไหร่วะ
อะไร มึงกลับมานี่
ตามเวลคิวได้สิบสามหนึ่งกับสาม
รีบๆฆ่ากูแล้วกูจะได้ไปสู่สุคติ
ฮะฮะฮะ
หนึ่ง
แต่สอง เอ้ย ตามปืนอยู่ไหนอ่ะ
ฮ่าฮ่าไม่ได้กินฉันเลิก จะไปไหน
ตอน
นายลงไปที่เรียบร้อย แล้วมันจะสอบ เยี่ยมเลย
ตอนศพอะตอมอยู่ไหนอ่ะ
หมวกไปซื้อมาห้าสิบกว่ารอบแล้วมึงให้ตลอด เราเล่น
ตำ ตามเมื่อกี้คิวเมื่อกี้คิวจะไปที่ศพอะตอมใช่ไหม บังเอิญชนกับ รถบรรทุกเลย อะตอมถ้าเมื่อไหร่คิวเป็น คิวเป็นนางฟ้าคิวจะชุบชีวิต อะตอมแล้วก็
ชุบเป็นเปล่า
ถ้าคิวไม่ได้เป็น จะ ยิงอะตอม
กลับมาแล้ว
เดฮอลี เซ ลี
ดูซิจะได้เป็นอีหยังโอ้ my god เกือบ
อะตอมคิวได้เป็นนางฟ้า
แฮร์รี่นะนะ ไม่รู้อ่านถูกไหมอ่านแบบอังกฤษไม่ออก ไม่ออกสักอัน ไม่อังกฤษปสี่โคตรยาก
อะตอมได้เป็นนาย
โอ้ค้างเลยมีไง โอ้ my god ได้ยินเสียงคนฆ่ากันแล้วชุบชีวิตมันเร็ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เลยกูตายก่อน กูตายแล้วกูบอก กูตาย กูต้องวิ่ง
ทำไมคนตายเยอะจังวะ
ชุบชีวิต
ฮุบซีเวส
ชุบชีวิตคนนี้แล้วก็ชุบชีวิตไอ้หน้าดำ
ไอ้หน้าดำคืออะไรวะ
แค่นี้พอ
ตามไอ้หน้าดำทางเรือคิวก่อนน่ะ ทางเรือไททานิกคิวก่อนน่ะ
เรียบร้อยแบตหมด
เอ้า
ไม่ชาร์จไม่เข้า ลืม
น้ำเข้าโทรศัพท์เหรอวะ ก็เสร็จ
ฉันไม่มีวันตาย
อะตอม
ไม่ตายก็บ้า
ตายเลย อะตอม ถ้าอะตอม มีคิวเป็นนางฟ้าคิวจะชุบชีวิตอะตอมเลย เอาเจ๊ง ปี อะตอม
ลองใส่นี่เบิ่ง
อะตอมเราสามารถนั่ง เพื่ออะตอมเราสามารถนั่งบน
โอ้ใช้ไม่ได้
บนหมอนได้เนี่ยตามดูอู้อุ้ยอะตอมโคตรเสียวเลยโคตรเสียว
มาไหม
โอ้
ใส่นี่ใส่
เฮ้ย อะตอม หันมาดูดิ
จักบ่หูสื่อสายยังมาเยอะแท้ ไม่ใช่สายนี้ไม่ยังใส่ได้อยู่
สเต็ปสเป อะไร อาตามได้เป็นฆาตกร
อะไรหูฟัง
หูฟังล่ะ หูฟังหู หูฟังฟัง ไหนดูหน่อย
กินได้หูฟัง
ยิงหนึ่ง เสียงอะไรวะ
เห็นว่าอะไร อะไรวะเนี่ยหูฟังอะไรวะ
นางฟ้า ได้ ในอำเภอโดนฆ่าไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
หูฟัง
วุ่นวายกับหูฟัง
อะไรหูฟังอะไร
ยาย ยาย อันนี้หูฟังไผดิ อันนี้หูฟังไผ เห็นมันอยู่ในกล่อง
มันเป็นจักหู
ซื้อมาโดดแล้วบ่
ห้องหยังมาเบิ่งดู
ฮะ
ห้องหยังมันของแม่มึงบอก
บ่หูไง
มาเบิ่งดู
มันเป็นหูฟัง
โอ้ยกะสิของไอ้โต้ของไอ้ต่อมตัว โอ้ยของไอ้โต้
โต้บ่ใส่
ใส่หูมัน
โต้บ่ใส่
บ่ใส่ตัว ตามกูแต่ตามมันตัว
อาตาม ยูจะปล่อย ซ้ำ อะตอม
อะไร
ทำไม อะตอมตอนคิวเล่น
อ๋ออันนี้ที่กันหู
ก่อน
กำลังวุ่นวายกับหูฟังอยู่
วุ่นวายกับหูฟังอยู่เหรอ
ไหนดู
ตัง แต่สเปซ
นี่หูฟังที่พอดี
ทำ เอาหาเล่นอะไรไหม
แป๊บนึง
ตัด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 
นี่ไป
กินจนเลอ เลอห้ามพูด ครับ ไม่ครับ แล้วไม่ครับผมห้าม เลอ ได้ได้แก อ๋อนี่แก กินงานงานงาน ได้ อีก อีกห้ามพูดเลยนี่ ไม่ครับถ้าผมพูดเรื่องที่นี้จะจบ ตำเป็นผู้บริสุทธิ์ เยซูหนึ่งห้าสิบปี เบสปี ห้า สิบปี สิบปี ห้า สิบ สองห้าสองแปด สอง ห้า สองแปดหนึ่ง สอง หนึ่งสี่ สอง ห้า สอง แปด หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ สองห้าสองแปดหนึ่งสี่หนึ่งบวม หนึ่งแล้วก็บวมใช่ไหมบวมคืออะไรวะ อาเปอร์เป็น แต่ จะเป อืม ตามตายแล้วนั่น ทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมเป็นอย่างนั้นหัวใจไม่ให้ทำตาย ในไม่นั่นนั่นนั่น ไหว ของตัว ต้องพ่อ ร้องจะพอ
ยากแต่ว่าไม่มี มีอยู่ มี
แต่
อืม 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 อืมภาษาอังกฤษ
หัวใจ ที่โคตรทำได้อะไร ไว้ ยายเพิ่งทำมันทำกับนี้ไว้ หวังพ่อใส่ นี้ ตาม
อะไรอะนะ
จะมาถามนาง จะมาถามมาตาม นางฟ้าคืออะไร นางฟ้าคืออะไรอะ ดี ดีมาก ดีมาก
นี้คือโค้ด
อา ตอม ยูจะเล่นแมปอาตอม
มันไม่ใช่ทีระบบ อะไรสักอย่าง
ที่ฟันเหรอ ไม่ใช่นี่มันคือที่ฟัน ฟันเหรอ ฟันแต่
พันอะไร
พันมิตรเหรอพันมิตรเหรอ ไม่ใช่ แต่มันนี่คืออะไรอ่ะ ตัวต่อนี้
อย่าเฮ็ดคิว
เราต่อ เป็น ได้ไหม ตัวพ่อ สะสิไหม นะ หลวงพ่อ อาทีไหม ทีไหม เพราะมันเหนียวมากกระตอมมันเหนียวอ่ะ แต่ก่อนเลย เปิดทีเดียวแบตจะหมด ตาไม่เข้าเหรอ ตาไม่เข้าเหรอตอม ให้ชิมจะตลอด กินน้อยเองกัน เหรียญ สติ ประเทศไทยก็ไม่เมื่อตา ไทยเป็นประชาละ ไทยด้วยอายุเสือโตก็ทำทำไหวนะ
ลองดูดิ เผื่อมันได้
ทำ
เสียบ
ใจเป็นภาษา ไทยดูไทยรู้สึก ทำทำได้นะ ไม่ ใครไม่รักจัง
ค่อนข้างที่จะลำบาก
มันยังไม่หมด สองห้า สองแปด หนึ่ง สี่สี่สี่คืออะไรสีสีหรือสี ยิ้มสี ตัง ตัง
แป๊บนึงนะ มันใส่ไว้จังวะ
เหล่านี้ไม่ได้เป็นฆาตกร
Dinosaur shall perish. <laughs> I love you, you love me.
ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ
Let's wipe out humanity.
ครับ กดไป กันครับ